วรุตาเจอห้าบาท เสียดายเก้าบาทนี้ค่ะ โดนแบนตะเล็ดแต่แต่ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราทั้งคู่มาด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้ก็เช่นเหมือนกับทุกๆวันนะคะ ไปเก็บขวดกันค่ะ วันนี้บรรยากาศแสนดีค่ะ แต่ค่อนข้างจะเย็นนิดหนึ่งนะคะ แสนดีนั่นก็คือฝนไม่ตกค่ะ เราสามารถที่จะไปเดินเก็บขวดได้แบบสบายใจกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ เตรียมถุง เตรียมกระเป๋าไปช่วยเดินเป็นเพื่อนวารุตากับแฟนด้วยกันค่ะ ไปกันค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ข้างบนก็ยังมีผู้คนพลุกพล่านกันอยู่นะคะ คนกำลังเลิกงานแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ วันนี้ลมพัดหนาวทีเดียวเลยค่ะ ฝนไม่ตกนี่คือความโชคดีค่ะ แต่ถ้าเกิดหนาวหนาวแบบนี้แล้วก็มีลมพัดด้วยก็ยิ่งจะทำให้หนาวมากยิ่งขึ้นค่ะ บรรยากาศเงียบเหงามากๆเลยค่ะวันนี้ ผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่านเลยค่ะ แฟนเดินอยู่ข้างหน้าค่ะ วันนี้เรามีขวดไปคืนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อวานตอนขากลับเราแทบไม่ได้ขวดเพิ่มเลยค่ะ บรรยากาศเงียบเหงามากๆเลยค่ะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านไปก็ทิ้งไว้ แต่เพียงความเงียบเหงาแบบนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกือบโดนถอนไป เกือบหมดแล้วนะคะ ยกเว้นร้านเบียร์ร้านนี้ยังอยู่ค่ะ เวทีมุมข้างหน้านั้นก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนวรุตาก็ยังมีไออยู่อยู่บ้างค่ะ ร้านมุมนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อหลายหลายวันก่อนยังมีเสียงดนตรีมีอะไร แต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วค่ะ กลับคืนสู่ความสงบเหมือนอย่าง เช่นเคยเป็นมา วันนี้วรุตาจะได้สักเท่าไหร่เนาะกับบรรยากาศที่เป็นแบบนี้ เราก็มองหาไปเรื่อยๆทุกจุด ร้านมุมนี้ที่เคยเป็นร้านเบียร์ไอ้รถ ดำเด็กนะคะ พร้อมกับ ร้านขายขนมทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วค่ะ วารุตา ขอเป็นเก้าบาท วารุตาเจอห้าบาทนี่คือห้าบาทค่ะ วารุตาได้ห้าบาทแรกขวดพลาสติกขวดนี้นะคะ เขาจะมีค่าขวดอยู่ที่สิบห้าเซนค่ะ สิบห้าเซนนั่นก็คือห้าบาทค่ะ เดินกันต่อเลยนะคะ ค่อนข้างผู้คนจะ ไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา ก็ถือว่ายังเป็นเวลาปกติ ร้านขายขนมปัง ตอนนี้ก็มีแม่บ้านมาทำความสะอาดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นร้านขายขนมปังแบบนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ แฟนเห็นบรรยากาศแบบนี้บอกว่าเราเดินรอบเล็กๆก็พอนะ ดูท่าทางเราคงจะไม่ได้ขวดสักเท่าไหร่ก็ว่าอย่างนั้น ก็ เมื่อมันเงียบและบรรยากาศ เป็นแบบนี้ก็ ยังไงก็ต้องลุ้นกันค่ะ ยังไงเราก็ต้องลุ้น ยังไงวรุตาก็เพิ่งได้ ห้าบาทแรก Die, die laufen? เมื่อกี้แฟนบอกว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีวรุตาบอกว่าขอมาเดินมุมนี้สักหน่อย หัวรถไฟยังอยู่นะคะ ร้านขายเบียร์ร้านนี้ก็ทยอยเก็บแล้วค่ะ ลมพัดหนาวมากๆเลยค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ก็แน่นอนค่ะ ไม่มีใครมานั่ง ดื่ม เพราะว่ามันหนาวค่ะ ปกติมุมนี้จะมีผู้คนมานั่งดื่มกันเยอะเลยนะคะ วันนี้ไม่เห็นมีใครเลยค่ะ เมื่อไม่มีวรุตาก็เดินต่อเลยค่ะ เสียดายเก้าบาทนี้ค่ะ โดนแบนตะเล็ดแต่แต่เสียแล้วค่ะ น่าเสียดายจัง แฟนไปเก็บก้อนหินมาใส่ในหลุมนี้อีกแล้วค่ะ ผู้คนเขาจะรื้อนะคะ รื้อเสร็จแล้วก็ก็หินกระจัดกระจายไปทั่วเลยค่ะ แฟนก็เลยเอาเก็บมาใส่ไว้ในที่เดิมค่ะ เพราะว่าเวลาคนแก่ที่นี่เวลาเขาเดินนะคะ เขาจะสะดุด พอสะดุดแล้วเขาจะหกล้ม ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยค่ะ บางคนตะโพกหักแขนหักขาหักกันก็มีนะคะ เพราะคนแก่ก็อย่างว่านะคะ กระดูกทุกอย่างก็เริ่มเปราะบาง และเวลาเขาเดินการเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยจะคล่อง และเวลาเจอแบบนี้ก็จะทำให้ร่างกายเขาบาดเจ็บได้ง่ายค่ะ เดินต่อเลยค่ะ ร้านขายอาหารจีน ร้านจีนอยู่มุมข้างหน้าที่มีโคมไฟสองดวงนั่นนะคะ เขาเปิดร้านมานานมากแล้วค่ะ แม่ย่าเธอชอบทานผัดหมี่มากๆเลยนะคะ ว่างๆเธอก็จะชวนวรุตากับแฟนบอกว่าไปฉันเลี้ยงพวกเธอ เราไปกินผัดหมี่กันที่ร้านจีนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านจีนที่เราไปบ่อยนะคะ ก็จะเป็นร้านจีนบุฟเฟ่ค่ะ ราคาต่อหัวนั่นก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยูโร ตีว่าคนละ อ่า หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทคุณสามารถทานอะไรได้หมดเลยนะคะ รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยค่ะ สำหรับวัยรุ่นที่ อ่าก็ทานได้เยอะนะคะ วรุตาก็ว่าคุ้มนะคะ แต่สำหรับเราโดยเฉพาะแม่ย่านี่คือไม่คุ้มเลยค่ะ เพราะเธอทานผัดหมี่นิดเดียวแล้วก็ดื่มน้ำอีกขวดหนึ่งแค่นั้นเธอก็อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่งได้ห้าบาทเองค่ะวันนี้ อืม บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ถึงแม้ว่าฝนไม่ตกแต่อากาศมันหนาวนะคะ ผู้คนเลยไม่ได้ออกมานั่งดื่มสักเท่าไหร่ อืม ขอให้ได้เจออีกสักหน่อยนะ มุมมืด
Flitzen wieder die Ratten lang.
ฮะ
Da flitzen wieder die Ratten lang. Nee, ah,
แฟนบอกว่าเห็นหนูก็วิ่งไปวิ่งมาค่ะ เมื่อหนูวิ่งไปวิ่งมาเราก็เดินต่อค่ะ ก็เดินแยกกับแฟนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามุมที่เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์มุมนี้นะคะ จะมีผู้คนมายืนดื่มเบียร์ เบียร์กระป๋องนะคะ เขาจะวางไว้ให้บ่อยมากๆเลยค่ะที่แฟนได้ เมื่อแฟนไปมุมโน้นวรุตาก็จะไปที่ป้ายรถเมล์ค่ะ พลุเมื่อวันก่อนโดนกวาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีเศษขยะของการ จุดพลุให้เห็นเลยค่ะ โดนเก็บไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวรุตาเดินมามุมนี้นิดนึงดีกว่า เพราะบางทีก็จะมีคนมาวางไว้มุมนี้ด้วยค่ะ วันนี้ไม่มีไม่มีสักขวดเลยค่ะ เดินต่อเลยค่ะ มุมที่ผู้ชายใจดีเขาเคยวางขวดไว้ให้วารุตาวันนี้ก็ไม่มีค่ะ อืม แต่ละวันไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะคะ วารุตาขอมองดูขวดด้วยนะคะ แต่ละวันไม่เหมือนกันเลยจริงๆค่ะ อืม แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยวารุตาก็ได้ห้าบาทแรกแล้วค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ ได้นำเงินที่จะแปลงมาเป็นตัวเงินกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ที่ลานจอดรถรถก็มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวขอมาดูมุมนี้สักหน่อย โอ้ยมีแต่ถังขยะค่ะ แต่ไม่มี ขวดหรือกระป๋องให้วารุตาเลย ไม่มีเลยค่ะ เมื่อไม่มี เราก็แค่ เดินต่อค่ะ คุณสามีมาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาได้ หรือเปล่า เนี่ย เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ค่ะ บางครั้งเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ได้แล้วก็ไม่ได้ มันก็เป็นของคู่กันเสมอค่ะ นี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสก็เริ่มนำออกมาวางตามมุมถนนแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเก็บทีหลังค่ะ เดินกันต่อค่ะ น้องเคยถามว่าที่ประเทศเยอรมันมีมอเตอร์ไซค์ไหม มีค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะขับขี่กันในช่วงฤดูร้อนค่ะ เพราะว่าฤดูหนาวถนนมันลื่นแล้วก็ค่อนข้างอันตรายเขาจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์กันค่ะ หน้าร้อนเขาจะจัดเป็นกระบวน ยาวเหยียดกันเลยทีเดียวค่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เขาก็พาไปเที่ยวคือจัดกลุ่มไปเที่ยวนะคะ มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยค่ะ ในหน้าร้อนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรุตาจะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ เมื่อกี้วรุตาเจอสามบาทค่ะ เขาซุกอยู่ในพงพงหญ้า เห็นอะไรแวบๆก็เลย เขี่ยดูลองหาดูก็เจอสามบาทค่ะ ยามค่ำคืน สายตาก็ต้อง ดีนิดนึงค่ะ แฟนมองหา ทัวร์ ตอนนี้การท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะมีเยอะนะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวเลยค่ะ ตั๋วเครื่องบินก็แพงขึ้นมาเป็นเกือบสองเท่าทีเดียวค่ะ แพงมากๆเลยค่ะช่วงนี้ มุมนี้ที่เป็นเคยเป็นร้านขายทอฟฟี่แล้วก็ขายผลไม้ ตอนนี้ก็ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างเขารื้อถอนกันไปหมดแล้วค่ะ ร้านขายไส้กรอกที่อยู่มุมข้างหน้านี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นู่นวรุตาเห็นสามบาทค่ะ ดีใจจังเจอสามบาทมุมนี้ค่ะ วรุตาจะเห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะ เธอดื่มเหล้าทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เธอยืนอยู่ที่เดิมๆ แฟนชี้ให้ดูกองฟางนี้ค่ะ ก็บอกว่าเอาไปให้เพื่อนเธอนะ เพราะว่าเพื่อนวรุตาเขาเลี้ยงงัวอยู่ค่ะ เพราะยังไงเขาก็ต้องทิ้งอยู่ดีค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ใครที่มีงัวเห็นแล้วก็น่าเสียดายค่ะ คุยต่อนะคะ เขาจะดื่มเหล้าทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าฤดูกาลไหน แล้วไม่ใช่ว่าขวดสองขวดนะคะ เขาจะดื่มสามสี่ขวดทุกวันและยืนดื่มดื่มอยู่อย่างนั้นทุกวันเลยค่ะ ก็ ก็เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปคืนแล้วนะคะ วันนี้ ก็คงจะได้น้อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้บ้างดีกว่าไม่ได้เลย เพราะว่าอย่างน้อยการออกของเราก็เหมือน เป็นการ เมื่อออกเมื่อไหร่เราก็ได้กลับบ้านทุกครั้งค่ะ มากหรือน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือสรุปทุกครั้งที่เราออกนั่นก็คือเราได้ค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ ป้ายพวกนี้ที่เขาแขวนเอาไว้นะคะ นี่ก็คือเรื่องของการลดค่ะ วรุตาได้หนึ่งยูโรกับสิบสี่เซนต์เดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ค่ะ เมื่อกี้ไปคืนขวดเราได้หนึ่งยูโรสิบสี่เซนต์วรุตาเติมไปอีกอีกสิบหกเซนต์เริ่มแรกคิดว่าจะเติมไปหกเซนต์ดูตัวเลขผิดจนที่แคชเชียร์ก็บอกว่าเธอมันเป็นหนึ่งยูโรสามสิบไม่ใช่หนึ่งยูโรยี่สิบว่างั้นบอกโอเค เติมเยอะก็เป็นหนึ่งยูโรสามสิบ หนึ่งยูโรสามสิบก็แปลงเป็นเงินไทย ก็ประมาณห้าสิบบาทค่ะวันนี้เราได้ห้าสิบบาทกลับบ้านค่ะดีใจค่ะวันนี้บรรยากาศเราเจอน้อยแต่เราก็ยังได้เงินห้าสิบบาทไปร่วมสมทบกองทุนค่ะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันอีกนะคะว่าเราจะได้ขุดขับบ้านเพื่อจะได้กลายมาเป็นต้นทุนของวันพรุ่งนี้เราจะได้สักกี่ขวดค่ะไปกันเลย สมดังหวังค่ะแฟนเจอเก้าบาทในกระถางต้นไม้ค่ะ ป้ายรถเมล์เงียบเหงามากๆเลยค่ะ เดินกลับบ้านกันค่ะ เราได้เก้าบาทเป็นต้นทุนของวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ห้าสิบบาทกลับบ้านค่ะ วรุตาก็ต้องขอบทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เรามานะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงไหนเวลาไหนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรทุกคนก็ให้กำลังใจเราด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกับเราทั้งคู่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย